จะเป็นยังไงถ้าชาวเขมรโซะกับชาวเขมรด้วยกันเองท่านผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกเลยว่ามีกระแสร้อนแรงอยู่เรื่องหนึ่งครับนั่นคือเรื่องของชาวกัมพูชาบางส่วนครับที่เขาเนี่ยไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับถึงได้ทำการถ่ายคลิปวิดีโอซึ่งเป็นคลิปที่ตัวเองนะครับกำลังนั่งฉีกธนบัตรของประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็นแบงค์20นะฮะฉีกฉีกฉีกแล้วก็มีการป่นปี้นู่นนี่นั่นหรือบางคนก่อนหน้านี้ก็มีการนำเงินไทยฮะไปวางกับพื้นแล้วก็กระทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมาะไม่ควรหรืออีกบางกรณีก็คือว่ามีชาวกัมพูชาบางส่วนครับเขาเนี่ยได้ทำการเผาแบงค์พันของประเทศไทยโชว์เลยซึ่งปริมาณแบงค์พันที่เขาเผานะต้องบอกเลยว่าแบบมีเป็นปึกๆเป็นฟ่อนๆเลยอย่างไรก็แล้วแต่ครับก็มีชาวเน็ตบางคนก็ไปทักอีกนะครับบอกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าทำไมธนบัตรพวกนี้เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ของจริงอย่างไงอย่างนั้นเหมือนกับพวกเขาเนี่ยนะเอาธนบัตรเหล่านี้เนี่ยไปถ่ายเอกสารออกมาเพื่อเอามาเผาโดยเฉพาะบางคนก็แซวนะครับบอกว่าฮั่นแน่จะเผาสักทีนึงเนี่ยเอาของจริงเผาสิจะไปปริ้นใส่กระดาษแล้วเผาทำไมต้องบอกนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากระแสการเผาธนบัตรหรือว่าเงินไทยเนี่ยน่าจะมาแรงแซงโค้งอย่างมากในเหล่าบรรดาชาวกัมพูชานะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับล่าสุดเองเนี่ยก็มีกระแสใหม่เกิดขึ้นเพราะก็มีชาวเขมรบางส่วนที่รับกับการกระทำเหล่านี้ไม่ได้ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็มีชาวเขมรบางส่วนนะฮะเขาเองก็ได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอเหมือนกันตั้งกล้องเปิดกล้องหน้าเหมือนจะฉีกเงินไทยเหมือนเดิมครับแต่รอบนี้พวกเขาเหล่านี้ไม่ฉีกธนบัตรของประเทศไทยแล้วก็ทำท่าทางเหมือนจะฉีกเงินของกัมพูชาด้วยกันเองแต่ก็ไม่ฉีกสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาหลายๆคนเนี่ยนะครับก็มีการนำธนบัตรของประเทศไทยแล้วก็ธนบัตรของประเทศกัมพูชาเนี่ยมาประกบกันแล้วก็ใส่มือยกมือไหว้คือต้องการสื่อว่าเงินทองเป็นสิ่งที่หายากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่พวกเขาเหล่านี้ก็เลือกที่จะไม่เผาไม่ทำลายธนบัตรบางคนก็พูดเป็นในๆนะครับบอกว่าเนี่ยมีกินมีใช้ทุกวันนี้ได้ก็เป็นเพราะสกุลเงินเหล่านี้นี่แหละที่ประคับประคองชีวิตของพวกเขา และต้องบอกเลยนะครับว่าคนที่ออกมาอัดคลิปลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เยอะพอสมควร ก็ต้องบอกว่างานนี้เป็นการงัดข้อกันระหว่างชาวกัมพูชาด้วยกันเอง ที่มีมุมมองหรือว่าทัศนคติที่แตกต่างกัน ในส่วนของชาวกัมพูชาบางส่วนนะครับที่เขาเอาเงินบาทของไทยเนี่ยไปฉีกบ้างแหละ หรือว่าไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็มีคนไทยหลายคนนะครับเข้าไปให้คำอวยพรเพียบเลยนะฮะในขณะที่ชาวเขมรบางส่วนครับที่เขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าการกระทำเหล่านี้ไม่เหมาะไม่ควรพร้อมกับออกมาอัดคลิปแล้วก็พนมมือยกมือไหว้ให้ความเคารพไม่ว่าจะเป็นเงินไทยหรือว่าเงินกัมพูชาก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าก็มีชาวกัมพูชาหลายคนต่างก็เข้าไปแสดงความคิดความเห็นบอกว่าเธอเนี่ยก็ถือว่าทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะและแน่นอนครับว่าในอีกมุมนึงเนี่ยก็ต้องมีชาวกัมพูชาบางส่วนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้ก็ทัวร์ลงที่เธอเหมือนกันใดๆก็ตามครับเรื่องราวเหล่านี้ถูกแชร์อย่างมากในฝั่งโซเชียลของไทยก็ต้องบอกว่าคนไทยหลายคนก็ชื่นชมเธอนะครับว่าเธอเนี่ยก็รู้จักแยกแยะถึงความเหมาะสมอะไรควรไม่ควร ในส่วนของเงินบาทเองนะครับล่าสุดเองเนี่ยกัมพูชาก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าจะหยุดรับเงินบาทสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าและบริการอื่นๆ ส่วนเหตุผลเป็นเพราะกัมพูชาเขาอ้างว่าเขาเนี่ยหยุดนำเข้าไฟฟ้าจากประเทศไทยโดยสมบูรณ์ และต้องการส่งเสริมการใช้สกุลเงินเรียลของตัวเองแทน เป็นอย่างไรกันบ้างนะกับเรื่องราววันนี้กับการที่มีชาวเขมรแบ่งออกเป็น2ฝั่ง โดยฝั่งแรกพยายามเอาธนบัตรของประเทศไทยนะครับเอาไปฉีกเอาไปเผา อีกฝั่งหนึ่งก็เอาธนบัตรของประเทศไทยครับออกมากราบมาไหว้ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ความคิดของชาวกัมพูชาบางส่วนก็แบ่งออกเป็น2แบบหลักๆนะครับคุณผู้ชมดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ